ครับคุณจานะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถามอะไรครับเนี่ย
เป็นไงคะเป็นยาเข้าร่างหรือยังคะ
โอ้โหตั้งแต่มาถึงมันวันนี้มาพอดีเวลา
คือนัดเขาไว้ว่าเราจะเจอกันบ่ายสามโมงครึ่งเพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างที่จะทำในวันนี้นะคะ
ทุกทีจะต้องมาก่อน อือฮึ ครับ
ปรากฏว่ารถติด วันนี้รถติดนะคุณวิยุทธ์
ก็ผมอยู่ตรงเกษตรประมาณเกษตรเสนาประมาณเกือบสี่สิบนาทีอยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม วันวันนี้เนี่ย เราเตือนแล้วนะคะสบพเก้าหนึ่งเราเตือนตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าวันนี้จะมีผู้คนเดินทางออก
ฮะ แต่เราไม่ทำนะ
อืม
เราเตือนไงแต่เราก็ไม่ทำ
<laughs> แต่เราไม่ทำเอง
เราก็ไม่ติดอยู่สี่สิบนาทีนี่ไง
เราเตือนแต่ผู้อื่น
ใช่นะฮะ
คุณไม่ใช่เราดิฉันมาเร็ว
อ๋อใช่ผมผม
นะคะ
ผมฮะ
คือเราเตือนแล้วว่าวันนี้จะมีผู้คนเดินทางออก
ครับ ครับ
นะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามคาด แล้วก็เดี๋ยวในช่วงคู่หูจราจรคุณหนูนาและนาชิตเนี่ยจะมาสรุปภาพรวมให้ฟังนะคะ
ฮะ
ในช่วงประมาณทุ่ม
สี่วันไงหลายคนก็บางท่านก็อาจจะเดินทางแล้วใช่ไหมบางท่านก็อาจจะยังพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้ว่ากันไปแต่บางที่ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่หยุดนะ
อืม บางทีก็ไม่หยุด
เอกชนบางที่ไม่หยุด
ใช่ใช่
โรงเรียนบางบางแห่งก็ไม่หยุด
ค่ะ
ก็บอกว่าให้เป็นเป็นการสอนทดแทนก็แล้วกันที่หยุดไปก่อนหน้านั้นชดเชยไม่ได้ทดแทนชดเชยอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ ค่ะชดเชยอืม
ตอนนี้เรา Facebook Live กันอยู่นะครับในสองช่องทางทางเพจ
ค่ะ ทาง
Facebook
แล้วก็ YouTube
ฮะ
เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro
ครับ
นะคะ
ฮะ
เมื่อวานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อันนี้ต้องขอแก้แก้ข่าวแทนคุณวิยุทธ์นะคะจริงๆแล้วคุณวิยุทธ์ไม่ได้ไม่ได้บานขนาดนั้นนะคะ
เรื่องอะไรฮะ อ๋อโหมันใครๆเขาก็รู้
ขอย้อนหน่อย ขอย้อนหน่อย
ใครๆเขารู้คุณแม่
เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใส่เสื้อสีฟ้า
ฮะ
แล้วโอ้โหดูอวบอิ่มระยะสุดท้ายมาก
แต่ก็ดูก็โอเคนะชอบอวบๆก็เป็นคนชอบอวบๆอยู่แล้ว
เหรอ อ๋อเจ้าอวบ
ใช่ ทีมงานก็ไปดึงคือปัจจุบันก็ท้วมผู้ชายเขาเรียกท้วมนะ
อืมใช่ใช่
ผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกอวบ
ใช่
แต่บางคนก็อาจจะใช้ไม่ถูก
ใช่ไปดูอืม
บอกผู้ชายอวบอะไรเงี้ยเออ
อวบ ผู้ใหญ่อวบ เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กันแล้ว
ผู้ชาย นะ
เดี๋ยวนี้ภาษาไทยมันก็ไปตามยุคสมัย
ถูกต้องฮะ ครับ
วันนี้เห็นเขาชัดๆเลยวันนี้ คุณผู้ฟังที่ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ทางวิทยุของเรานะคะ
ฮะ
อาจจะได้ยินซิกจุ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 กนั่นนี่มากมาย
ครับ
เพราะว่าเขามาถึงก็โอ้โหบัญชาการนู่นนี่นี่นั่นนั่นนั่น ด้วยตัวคนเดียวนะคะ เพราะว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยหมดเวลาของคุณสุนันท์พอดี
ฮะ อ่า
แล้วคุณวิยุทธ์ก็เข้ามาสวมต่อ แล้วก็อย่างอื่นๆก็ทำอีกเยอะแยะ
ใช่ ไม่พอ
ไม่พอ
คุณจานะจะมากดดันนี่ทำนู่นทำนี่อะไรไม่รู้
มีสะกิดสะกิดมาดูกล้องหน่อยอะไรเงี้ยงงกันไป ก็เลยเนี่ยเมื่อสักครู่เราก็เลยอาจจะได้ยินว่ากรุงเทพเหนือเนี่ยสามารถเชิญมาได้
ฮะ เปิดพูดผิดพูดถูกไปเลยสตรงสติไม่อยู่แล้วฮะมา
วันนี้เนี่ยมีข่าวด่วนนะคะ ตอน สิบเจ็ด เมื่อตอนแรกเนี่ยบอกว่าสิบแปดนาฬิกาจะแถลงข่าวจากสบคนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ครับ ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาจะแถลงข่าวค่ะว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ครับ
เป็นนักโทษนะคะ เป็นนักโทษที่ติด
อ่า
ที่สถานนอกสถานกักกัน
อ่า
นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามมีกระบวนการที่จะทำที่จะดูแล
อ่า ครับ
ไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยขอเชิญพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทั้งหลายนะคะมาเข้าไปร่วมฟังการแถลงข่าวที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งกรมควบคุมโรคนะคะกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ฮะ ฮะ ครับ อืม หกโมงเย็น
อย่างเงี้ยเราถึง บอกถึงคุยกันถึงย้ำกันตลอดเวลาว่า
ฮะ
ต้องระมัดระวังนะ
ก็เห็นกระทรวงไม่ได้เห็นได้ยิน
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มาให้ข่าวเหมือนกันนะฮะบอกว่าตอนนี้คนเราเนี่ยคือคนไทยเราเนี่ยการ์ดตกเยอะเลย
ค่ะ อืม
คือเรื่องของ ความ ดูแลตัวเองเนี่ยการดูแลตัวเองมันลดลงเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่มันฮวบไปนะ
เออ
เรามีข่าวเราเคยได้รับข่าวจากเวียดนามเวียดนามก็ร้อยกว่าวันนิดๆนะคะร้อยวันนี่แหละ
ครับ ครับ ฮะ ฮะฮะ
ก็ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ครับ
นิวซีแลนด์ก็เหมือนกันร้อยวันเหมือนกันวันนี้เราก็ร้อยวันเหมือนกันเมื่อวาน
เหมือนแบบเผาเสร็จแล้วครบร้อยวันอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อนะคะเพราะฉะนั้น
แล้วก็หยดต่อนะต่อนะ
คำว่ากาดอย่าตกเนี่ยมันหมายถึงความประมาทกาดนี่คือความ
อ่าฮะ อืม อืมฮึ
ความประมาทนะคะ
ฮะ
กาดนี่คือตั้งสติเอาไว้
ฮะ
นะคะ
ครับ
ก็เลยวันนี้อยากจะชวนคุณวียุทธคุยเรื่องนี้วันนี้หัวข้อของเราก็คือฉันเป็นฉันเอง
เหมือนชื่อเพลงเนาะ
<laughs> เกิดทันใช่ไหม
ใช่ไหม แนวทานโอ้โห
อืม
ฉันเป็นฉันเองเหรอ
คุณแหวนสิริมาผู้ผู้จากไปเธอจากไปแล้ว
คุณแหวนคุณแหวนอ๋อใช่ใช่ น่าจะอัลบั้มแรกๆนะฉันเป็นฉันเองอัลบั้มแรกเลยใช่ไหมครับอ๋อ
อัลบั้มแรกเลย อัลบั้มแรก เป็นร็อกเกอร์สาว
ครับ
นะคะแล้วก็ร้องเพลงนี้
ฮะ
ซึ่งบ่งบอกว่าว่าตัวเราเป็นเรา
เป็นตัวเราเนี่ยเนาะ
นะคะซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องถูกนะคุณวียุทธ
ฮะ ครับ
เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยคนก็เรียกว่าต้องหาตัวเองให้เจอ
ครับ
หาตัวเองให้เจอเพื่ออะไรเพื่อการตลาด
ฮะ
ใช่ไหม
อ๋อใช่
การคือทุกวันนี้มันมีการตลาดนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย
ฮะ ฮะ
ต้องมีเอกลักษณ์
ครับ
ต้องเขาเรียกว่ามี character
อือฮึ
อ่าแล้วคุณมี character ยังไง
อวบมั้งที่บอกไง
<laughs>
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูดีมากเลยโอ้อวบจังเลยอะ
ชอบ
<laughs> ชอบ แต่ผู้ชายไม่ใช่อ่ะเขาอวบ
อืมเคยแนะนำสาวให้เขารู้จัก
แต่ไม่พอไม่อวบธรรมดานะอวบดำด้วย ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะ
เคยแนะนำสาวให้เขารู้จักและสองคนนั้นก็เอวบางร่างน้อยนะคะก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
ครับ ฮะ อ่าฮะ
ก็แนะนำให้คุณวียุทธคุณวียุทธบอกว่า พี่ ถ้าจะแนะนำให้จริงๆนะเอาสองคนเนี่ยมารวมกันมัดรวมกันกันแล้วกันดู
สมัยนู้น
อืม
อืม
แล้วสมัยนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็อวบแล้วล่ะอวบแล้ว
ได้มาสมใจอยาก
นะฮะด้วยวันเวลา
<laughs> ด้วยวันเวลา
ที่หล่อหลอมมาก็อวบละ หนึ่งในสองคนนั้นนะอวบละ
<laughs> อวบละ ไม่ต้องมาผูกรวมกันละ
อ่าฮะ เอส เอ็ม เอส บอกมาบอกวันนี้เนี่ยรู้สึกจัดแสงดีแหมสว่างใช่ไหมล่ะผมหายไปไหนผมเห็นแวบๆเมื่อครู่นี้
ค่ะ <laughs> ใช่ วันนี้คุณปอนชัยนุชิตเนี่ยมากำกับบอกพี่พี่ตั้มโอไหมเออตรงนี้แหละพี่ตั้มขาวจั๊วะเลย
อือฮึ เออ ใช
พี่ตั้มบอกโอเค approve ผ่าน
่ อ่า ผู้อย่างรู้ฟ้าดินเข้ามาดูแลให้เรานะฮะอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่า
<laughs> ค่ะ
ดีเจชาย อ๋อดีเจชายนะ
อืม <chuckles>
นี่ดีเจชายดีเจหญิงนะฮะบอกสงสัยจะเป็นโรคภูมิแพ้นะแพ้อากาศเป็นแบบทุกวันเลย
ดีเจชาย ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ไปละ มันดีดไปละอ่ะเป็นทุกวันเลยดูแลสุขภาพนะคะจากคุณยายโอ้ขอบคุณมากครับคุณยาย
<chuckles> อ่า อืมอ๋อขอบคุณคุณยาย
นะฮะ
ค่ะแล้วมีอีกนะคะ
ฮะ
คุณหมาย
คุณหมวย
<laughs>
ตายแล้ว
ไกลไปหน่อย
คุณหมวยผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมอ่าคุณหมวยนะฮะ
คุณหมวยค่ะ ค่ะ
ฟังคุณสองคนมายี่สิบสามปี
โอ้โห
เหรอ
ยี่สิบสาม ปี โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
โอ้ยังบอกยังน่ารักเหมือนเดิมโอ้ขอบคุณมากนะคุณ
อืมขอบคุณ
คุณหมวยคุณหมวยใบปอ
อ่า แล้วก็คุณเอกลักษณ์ สวัสดีครับ
ฮะทักทายกันมานะครับ
นะคะคุณฟรีดอมฮอนบิล
อือฮึ
นะคะ
ฮะ
ก็เป็นแฟนประจำนะ ฟังเช้าด้วยฟัง
อืม
เย็นด้วย น่าจะฟังทั้งวันแหละ
ฮะแล้วก็เอาเรื่องเช้ามาเล่าให้ตอนเย็นฟัง
ค่ะ
<laughs> เอาเรื่องตอนเย็นไปเล่าให้ตอนเช้าฟังก็ออกแนวบ่างเหมือนกันนะคุณปีดองเนี่ย
<laughs> ก็บอกว่าทีมคุณแม่ไง
อ๋อ
ทีมบ่างข้างคุณแม่ไง <laughs> เพราะคุณแม่ไม่ค่อยทำงานช่วงนี้
อ๋อเหรออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่า
มาคุยเรื่องฉันเป็นฉันเองคุณวิยุทธ์
มาครับ
คือคนเราเนี่ย คนเราเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็เป็นอย่างเงี้ยเราถูกหล่อหลอมมาเนาะ
ครับ
เราก็เป็นตัวเราแบบนี้มีเอกลักษณ์ของเราแบบนี้คือทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วนะ
ครับ
ทุกคนเป็นแบบนี้ไม่ซ้ำกันนะ
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
คุณก็เป็นแบบนี้ไม่มีวิยุทธ์สองนะ
ใช่ อ่าฮะ
อย่างยืนหนึ่งเขาก็ยืนหนึ่งไปไม่มียืนสอง
อืม
ใช่ไหม
ก็ตอนเช้ายืนจำได้ว่าเมื่อวานซืนยังไงนะน่าจะเทคนิคระบบเทคนิคการไลฟ์ของเรามีปัญหา
อืม ค่ะ
ไม่ยืนก็ได้นะพอไม่ไลฟ์ก็นั่งจัดก็ได้ <laughs> ทีมงานมาเล่าให้ฟังทีมงานเอามาพี่พี่ตุ้มเขาก็นั่งจัดได้เหรอแต่ถ้าผมนึกว่าเขานั่งจัดไม่ได้เขาต้องยืนตลอดแต่พอไลฟ์ไม่ได้เขาก็นั่งนะ
อืม <laughs> ก็บอกแล้วไลฟ์เมื่อไหร่ยืนเมื่อนั้นก็คือยืนหนึ่งนะคะ
เออ เออ ครับ
ทีนี้
อือฮึ
ความเป็นตัวเราเราก็สะสมมาสิ
ครับ
ใช่ไหมคะการพูดแบบนี้
ครับ
การทำแบบนี้
ครับ
นะคะ ทีนี้มันไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเราเนี่ย มันไม่แค่เฉพาะเราเราถูกหล่อหลอมกล่อมเกลามาเราสั่งสมตัวเรามา
ครับ
มันหมายถึงตัวเราที่อยากจะให้คนอื่นเห็นด้วยนะคุณวิยุทธ์
อ่าใช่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 
อ่าใช่ไหม ใช่ไหม ตัวเราที่ที่คนอื่นเห็นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง และตัวเราที่อยากจะให้คนอื่นเห็นเนี่ย
แต่บางทีเราไม่รู้นะ
อืมเราไม่รู้
แล้วเราทำตัวแบบนี้เนี่ยอยากจะให้คนอื่นเห็นแต่คนอื่นก็เห็นไง
ใช่ อ่า อ่า
อ่า
แล้วตัวเราที่เราไม่เห็นก็มี
อ๋อถูกใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมคะมันอยู่ใต้ๆลึกๆลงไป แต่ยังไงก็ตามเนี่ยอยากจะชวนอย่างนี้คือบางทีถ้าเรายึดมากไป
ครับ ครับ ฮะ
คือแน่นอนแหละ ยุคปัจจุบันอย่างที่บอกว่ามันการตลาดนำในทุกเรื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวตน
ครับ
นะคะ มีตัวตนขึ้นมา
ฮะ
เพื่อที่จะหาช่องทางการขายให้ได้
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
คนจืดๆชืดๆธรรมดาก็ขายไม่ออก
ที่ บางคนก็อยากมีตัวตนในสังคมเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่ไหมก็คือมีตัวตนเนี่ยอยู่แล้วแต่ต้องการเป็นที่ยอมรับในสังคม
ฮะ อ๋อแต่ก็ต้องดูนะว่าไอ้สิ่งที่คุณต้องการยอมรับเนี่ย
อืม
เขายอมรับแบบไหนนะ
อ่า
ยอมรับหรือเปล่าหรือไม่ยอมรับ
ค่ะ
บางอย่างเขาไม่ยอมรับนะแต่คุณมีตัวตนไปแล้วล่ะ
อืม
แต่สังคมไม่ยอมรับแล้ว
อืม ใช่ไหมแต่สังคมนี่ก็เป็นตัวชี้หลายอย่างนะ
ฮะ
บางทีเรื่องแบบนี้ เนี่ย บางทีมีเรื่องแบบหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผู้หญิงก็จะโดนว่าแต่ผู้ชายกลับไม่โดน
อืม
ก็มีนะ
อืมอืมเช่นอะไรอะคุณแม่
บางเรื่อง
ถ้าพูดขนาดนี้ก็พูดไปเลยดีกว่า ตั้งแต่ตัวตนแล้วอะ
อ๋อเหรอ
<laughs> พูดอย่างนี้ก็พูดไปเลย
คือคนเรามันมันมีการหล่อหลอมกล่อมเกลาแล้วก็
อ่า
มันมีเรื่องของสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อือฮึ
บางทีอย่างสังคม อย่าว่าแต่สังคมไทยเลยนะคะ
ฮะ
ที่ที่ผู้ชายเนี่ย
ครับ
ทำอะไรก็ไม่ค่อยผิดหรอก
อืมอืมอื
จริงๆ <laughs> เห็นไหมเสียงกระแทกกระทัน
ม ใช่
คือผู้ชายเนี่ยทำอะไรก็ได้ แต่ผู้หญิงนี่มีข้อจำกัด
อือฮึ
จริงๆแม้แต่ประเทศที่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าแห่งโลกใบนี้ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่าง
เสมอภาค
อ่า
ชายหญิง
ใช่เขาก็มีนะเขาก็มีเรื่องของผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
อืม อืมอืม
ซึ่งบทบาทหน้าที่นี้ผู้หญิงรับไม่ได้ ไม่ใช่ผู้หญิงอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องโอ้โหมันทั้งตัวของเรานะ
ฮะ
มองไปแล้วเนี่ยมันทั้งตัวเราที่เราหลอมมาเป็นตัวเรา
ครับ
แล้วก็ครอบครัวหลอมมาเป็นตัวเรา
ครับ
แล้วสังคมหลอมเราอีกนะคุณวิยุทธ์
ใช่แล้ว
โอ้โห
แล้วภาพจำของเราเนี่ยนะ
โอ้โห
ภาพจำเรานะถ้าเราจำในสิ่งที่โอเคก็โอเค
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีอาจจะชอบในสิ่งที่ไม่โอเคแล้วไปจำต้องการแบบนั้นก็อีกแบบมันอยู่ที่จิตใจด้วยนะ
อ่า อืม
อืม
ทีนี้มันจำเป็นขนาดไหนอะ
อืม
ว่าเราต้องเป็นเราเนี่ย ฉันต้องเป็นฉันเนี่ย
ครับ
ต้องยืนยันในใน
ครับ
ในเราเนี่ย
ฮะ
มันขนาดไหนคุณว่า
มาไหนนะขออีกทีไม่ได้ฟัง
<laughs>
คุณแม่คำถามลึกไปหรือเปล่าอ่ะ
ลึกไปเหรอ
ลึกไปนิดนึงไว้ไว้ ไม่กำลังคิดถึงไงผมเมื่อกี้ผมว่าเนี่ยถูจมูกบ้างก็เลยไปย้อนดูเออไม่ได้สังเกตตัวเองนะ
อืม อืม ค่ะ
นะฮะที่บอกคุณยายเมื่อครู่นี้นะฮะคุณยายหายไปแล้วบอกอ๋อผมเนี่ยเป็นเออเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า
อืม เป็นตลอดเลยใช่ไหม อุ้ยสังเกตนะ คุณยายเป็นคนช่างสังเกต
นี่ไงก็เลยไม่ได้เป็นไม่ได้ดูเฮ้ยพอพอคุณยายเมื่อครู่คุณยายอะไรน้องมาหาไม่เจอแล้ว
ชื่อคุณยายเขียนว่าคุณยาย
อ่าฮะ เหรอฮะ
ค่ะ
บอกว่าเป็นเอ่อภูมิแพ้หรือเปล่าเฮ้ย
อืม
ฮะ
ใช่ใช่คุณวิยุทธ์เป็นอย่างนี้ตลอด
เออใช่ก็ไม่เคยนะ
นะเห็นทุกวัน
ภูมิแพ้อะไรเนี่ย
เขากระหม่อมบาง
ใช่เนี่ยฟ้าครึ้มๆมาไปแล้วจุดจัดชัดแล้วนะฮะคนกระหม่อมบางอันนี้เอาผมนี่ผมที่เห็นอยู่เนี่ยไว้แสกมาตั้งแต่ตรงนี้นะตั้งแต่ข้างหูนะปิดลงมานี่ ถ้าเปิดมานี่เนี่ยเห็นกระหม่อมเลยนะเออ รู้คุณแม่ชอบแบบนี้ไง ดูอะขำแบบสะใจอ่ะ
<laughs> คำแบบมีแบบแบบมี
อืม เออ
นึกในใจสะใจสะใจ
ใช่ฝนตกลงมาปุ๊บเนี่ยผมเป็นบาร์โค้ดเลยนะแม่แม่อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมชอบชอบชอบ
ไม่ ที่ขำเนี่ยคือคิดได้ยังไงคิดได้ยังไงอ่ะต่อต่อต่อ
อ่า
มันจำเป็นขนาดไหนที่ถามคุณมันจำเป็นขนาดไหนที่เราจะต้องมีตัวตนเป็นฉันแบบนี้
อ่าฮะ อือ ครับ
ฉันต้องมีที่ยืนมันจำเป็นขนาดไหน
มันต้องเริ่มต้นจากว่าคุณอ่ะพอใจตัวคุณเองหรือเปล่าใช่ไหมืถ้าคุณภูมิใจคุณพอใจในตัวคุณเอง
อ ม ค่ะ
คุณไม่ต้องไปให้ใครรับรู้หรอกว่าคุณมีตัวตนไม่ตัวตน
โอ้โห
อาเจงแสดงว่าคุณเนี่ยยังไม่มั่นใจ
อืม
คุณยังไม่พอ
อืม
คุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า
อ่า
นี่ไงคุณเลยต้องเฮ้ยเราจะต้องมีตัวตนขึ้นมาทำทุกอย่างให้ทุกคนเห็นว่าเราจะต้องมีตัวตนขึ้นมาใช่ไหม
อ่าโอ้โหตั้งแต่คุยกันมา
อ่ะมันก็ต้องเริ่มกลับมายอมรับตัวเองก่อนนะ
เพิ่งได้เรื่องได้ราวเป็นสาระเป็นเรื่องวันนี้เอง
ใช่ ตั้งแต่เป็นบาร์โค้ดเนี่ยแหละ
ตั้งแต่เป็นบางคน
นะฮะ คือมันต้องเริ่มต้นจากว่าคุณพอใจตัวคุณเองคุณคุณภูมิใจตัวคุณเองหรือเปล่าไงใช่ไหม
จริงๆ อืม ค่ะ อืม หรือคุณทำอะไรให้คุณไม่พอใจในตัวเอง
เออ
อ่าใช่ไหม
อ่าฮะ
เมื่อคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเรานับถือตัวเองได้เนี่ยโอ้โหนี่ที่คือที่สุดละ
ครับ ครับ
ไม่ต้องไปขออะไรจากใคร
ครับ
เหมือนกับที่บางทีเดินไปสักที่แล้วไม่มีคนทักทายสวัสดีเราอ่ะคุณวิยุทธ์
อ่าฮะ
เอ๊ะทำไมเรา เราไม่มีอะไรมาทักเราเลยเหรออะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ เออเออเออ
อันเนี้ยเรากระหวั่นไหวเรา รู้สึก
อืมอืมอืม
นะใช่ไหมคะแต่เมื่อไรก็ตามเออ เราไปเจอใครที่ไหนเราทักเขาก่อนเราสวัสดีเขาเลย เราไม่ต้องรอให้คนมาทักทายว่าอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงคุณวิยุทธ์สวพเก้าหนึ่งนะอะไรเงี้ย
อืม ครับ ก็ไม่เคยเอาป้ายมาแปะหน้าผาก <laughs> ว่าทำงานอยู่เออไอ้หน้าอกแล้วก็บางทีไม่ก็ไม่ค่อยรู้นะเออแต่ผมส่วนใหญ่ถ้าทำงานก็จะใส่เสื้อแบบนี้ใช่ใช่
มีแต่หน้าอก อืม แต่เราต้องใส่เป็นทีม ใส่เสื้อเป็นทีม
ฮะ
นะคะ
ฮะ
ก็นี่แหละค่ะคือ อย่างที่ เราคุยกันบ่อยๆว่าต่อเนื่องมานะคะว่าเราแบกอะไร
ครับ อือฮึ
จริงๆแล้วเรื่องแบกอะไรเนี่ยเราอยากจะคุยมาหลายสัปดาห์แล้วแต่เราไม่ได้คุยสักที
ใช่
คือเราแบกเนี่ยแบกความเป็นเราเนี่ย
อ่าฮะ
แบกชื่อแบกนามสกุล
ครับ
แบกตำแหน่ง
ครับ
แบกบทบาทที่อยู่ในสังคม
ฮะ
แบกความเป็นเราเนี่ยเยอะมาก
อืม
โดยที่เราไม่รู้
อือฮึ
สิ่งนี้เราไม่รู้นะว่าเรากำลังแบกอยู่
อือฮึ
เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราดิ้นรน
ฮะ
เราฮึดฮัดอึดอัด
ครับ
เพื่อที่จะให้ คนเห็นในสิ่งที่เรากำลังแบกอยู่นี่
อืม
เพราะเราไม่เห็นไง เราไม่เห็นเราก็พยายามที่จะแสดงออกมาให้ได้ว่าเนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่คืออันนี้นะ
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นภาระหนักอันนี้เป็นอยู่ในพระสูตรเลยนะคุณวิยุทธ์
อ๋อ
ภาระหนักของคนเราเนี่ยคือการแบกชื่อแบกนามสกุลเรานี่แหละ
ฮะ อืม
เป็นภาระหนัก แบกความเป็นเราแบกความฉันเป็นฉันเองแบบ
อ่าต้องทำยังไงคุณแม่อีกสองนาที
ก็คือก็คือเรามีไว้เพื่อให้รู้ความจริงเท่านั้นเองอ๋อเรามีเรามีเรามีแล้วยังไงล่ะเรามีเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็เสื่อม
อืม อืม
เนี่ยถ่าย TikTok ให้คุณวนาเนี่ยโอ้โหริ้วรอยเยอะมากเลย
เนี่ยบางทีเราก็ไม่เห็น
อ่า
น้องเนี่ยนั่งคลิกจนนิ้วล็อกไปละ รีทัชไปเนี่ยแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยบางทีเราไม่รู้ไง
ไม่
ใช่ไหม
TikTok ที่ทำให้คุณวนาเนี่ยไม่สามารถที่จะลบริ้วรอยได้อันนี้ตัวจริง
อ๋อ
แต่ TikTok ที่ทำเองอ่ะในใจตนะน่ะอันนั้นน่ะโอ้โหแอปล้วน
อืม อ๋อเหรอ แต่ถ้าบางภาพที่เราทำแบบว่าเป็นพวก
ๆเป็นพวกข่าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยภาพนิ่งอืม
ภาพนิ่งอะไรพวกนี้ใช่ไหมเออตอนนี้น้องต้องไปตัดเอ็นทิ้งเนี่ยนะนิ้วมันล็อกตรงนี้ <laughs> รีทัชคุณแม่นะ
ใช่ไหม คือจะบอกว่าเราเนี่ยเปลี่ยนตลอดเวลา
อืม ครับ
เรายื้อไม่ได้หรอกแม้แต่ความรู้สึกนึกคิดเราก็เหมือนกันวันนี้เรารู้สึกแบบนี้คิดแบบนี้นึกแบบนี้แต่พรุ่งนี้หรือว่านาทีถัดไปเนี่ยไม่ใช่ก็ได้
ครับ ครับ ฮะเออเออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าแต่ละขณะของชีวิตของคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนเม็ดผักกาดอ่ะคุณวิยุทธ์
ฮะ
อยู่บนปลายเข็มอ่ะ
อืม
ไปไปไปเล็บเอาปลายมีดก็ได้ที่เห็นชัดหน่อย
อ่า
เม็ดผักกาดมันอยู่ได้นานขนาดไหนอ่ะ
อืม
ถูกไหมนี่คือชีวิตนะคะนี่คือชีวิตจริงๆเรามีอยู่แค่นี้จริงๆนอกนั้นน่ะมันเป็นอดีตแล้วก็เป็นอนาคต
ครับ อืม อืม
มันไม่ใช่ปัจจุบันเลยสักนิดเดียวเราก็ไขว่คว้าแล้วก็ จมอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว
สิบวิฮะ
เท่านั้นเองนี่แหละถึงบอกว่า
จบแล้ว อืม
เนาะอย่าอยากเลยฉันเป็นฉันเองเนี่ยฉันเป็นฉันแบบที่
อืม
nobody ไม่ได้เป็นอะไรนับถือตัวเองให้ได้
อืม อืม อืม
ชื่นชมตัวเองให้ได้เพราะเราทำสิ่งในสิ่งที่เราชื่นชมตัวเองได้เนี่ยจบละ
ฮะ โอเคคุณนัตตี้หมูมีเยอะมากเลยนะหลายท่านที่แบบว่าคอมเมนต์มานะครับคุณนัตตี้บอกก็ใส่หมวกสิคะ
ค่ะ อืม
ไปถึงให้ผมมาใส่หมวก
อ๋อ
ไม่ได้คุณนันซินีเขาโกรธเขาต้องเป็นหนึ่งก็ยืนหนึ่ง
<laughs> แล้วก็หมวกหนึ่ง
มึงรู้ว่าคนอื่นไปยุ่งกับเขา
<laughs>
นะครับ หมดเวลาแล้วครับอืมพรุ่งนี้ว่ากันใหม่เนาะวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดี
สี่โมงเย็นเป็น